เรียกว่ากลายเป็นประเด็นฮือฮาไปในทันทีนะครับคุณผู้ชมกับการประกาศรายชื่ออย่างเป็นทางการจากสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยกับ 25 รายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยชุดเขย่าการแข่งขันเนชั่นลีก 2024 ว่ากันว่าปีนี้จะเป็นปีทองของทีมตบสาวไทยแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนกุนซือใหม่จากโค้ชด่วนมาเป็นโค้ชยะก็ตามเพราะอะไรมาส่งโปรแกรมพร้อมกับแนวทางการสร้างทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยยังคงคอนเซปต์ไทยเวย์เก๋าผสมดาวรุ่งนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ ก็เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นฮือฮาไปในทันทีนะครับคุณผู้ชมสำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยของเรากับ 25 รายชื่ออย่างเป็นทางการที่ทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยประกาศออกมาอย่างชัดเจนนี่คือยุคสมัยใหม่ของวอลเลย์บอลอย่างแท้จริงนะครับหลังโค้ชยะณัฐพลศรีสมุทรนาคก้าวขึ้นมาเป็นเฮดโค้ชคนสำคัญกับภารกิจในปี 2024 ที่ว่ากันว่าปีนี้จะเป็นปีทองของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราน่าสนใจแบบสุดๆก่อนอื่นเลยครับมาพูดถึง 25 นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงในชุดแรกที่จะเป็นเสาหลักของวอลเลย์บอลประจำปี 2024 กันก่อนนะครับ ไล่เลียงตั้งแต่นะครับกนกพรแสงทองพรพันธ์เกิดปราชญ์ณัฐนิชาใจแสนธิดาภานาหัวหนองสุภัตราไพโรจน์ปิยนุชอินจันทร์ดลพรสินโพชัชชุอร โมกศรีอัจฉราพรคงยศธนัชชาสุขสดพิมพิชยา ก๊กรัมย์ วิภาวีศรีทองดารินปิ่นสุวรรณวริศราศรีทาเรอร์สิริวัลดีแก้วกติกาแก้วพินนะครับแล้วก็มี ทางด้านของศศิภาพรจันทวิสูตรวารุณีกลางรำทิชากรบุญเลิศจรัสพรบรรดาศักดิ์ กัญญารัตน์ขุนเมืองทัดดาวนึกแจ้งหัตถยา บำรุงสุขและวิมลรัตนพันธ์ซึ่งเป็นกลุ่มรายชื่อที่บอกเลยโอ้โหประกาศ 25 คนในครั้งนี้ มันน่าสนใจเหมือนกันนะเพราะว่าก็เป็นไปแบบที่โค้ชยะให้สัมภาษณ์ไว้อย่างชัดเจน ว่าในปีนี้เนี่ยถือว่าเป็นปีสำคัญสำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยเลยทีเดียวนะ ทั้งเรื่องของการประกาศผลนะครับในการที่จะคว้าสิทธิ์ไปแข่งขันโอลิมปิกได้หรือไม่ บอกเลยว่ายากกับการทำอันดับเพราะว่าเนชั่นลีกเนี่ยปีนี้3สนามแรกเนี่ยไทยไม่ได้เป็นเจ้าภาพเลยนะครับได้เป็นสนามในรอบชิงชนะเลิศแต่ว่า เอาตรงๆก็ยังมีหวังลุ้นเล็กๆกับกลุ่มผู้เล่นชุดนี้เพราะอย่างที่บอกผมพยายามเล่าและก็รายงานมาโดยตลอดว่าณปัจจุบันเนี่ย นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราออกไปโกอินเตอร์ไปเล่นต่างแดนหลายคนซึ่งในชุดนี้มีกว่า12คนนะครับที่ จะเป็นเสาหลักอย่างแน่นอนนะครับแฟนกีฬาวอลเลย์บอลคำนวณไว้ไม่มีผิดพลาดแน่กลุ่มผู้เล่นที่เล่นในลีกเกาหลีใต้กลุ่มผู้เล่นที่เล่นอยู่ในญี่ปุ่นกลุ่มผู้เล่นที่เล่นอยู่ในยุโรปเนี่ย นี่คือสิ่งที่จะเป็นเสาหลักแน่ๆโดยเมื่อมาส่องดูโปรแกรมในปี 2024 สำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราก็น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวครับสาเหตุสำคัญที่จะต้อง เร่งเก็บตัวฝึกซ้อมกันตั้งแต่เดือนมีนาคมเพราะว่า เราจะมีโปรแกรมใหญ่แล้วก็เป็นโปรแกรมสำคัญก็คือการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2024 ในรอบแรกซึ่งจะแข่งขันระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 16 มิถุนายนนะครับ ถ้าสามารถทำผลงานได้ดีนะครับเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายได้เนี่ยไทยเราก็จะรับหน้าสื่อเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันเนชั่นลีกรอบชิงชนะเลิศด้วยอันนี้ภาพจับต้องได้นะครับคือหลักๆเนชั่นลีกปีนี้ความสำคัญคือการทำอันดับโลกนะครับติดท็อป 10 ให้ได้ถ้าติดท็อป 10 โอกาสไปโอลิมปิกมีสูงมากๆอันนี้คือภารกิจใหญ่ที่ผมมองว่ามันสำคัญมากๆเลยทีเดียวแต่ถ้ามองถึงระยะและก็โปรแกรมที่เกิดขึ้นต้องยอมรับว่าน่าสนใจกับอีกหนึ่งภารกิจสำคัญ ก็คือโปรเจกต์ที่ทางโค้ชยะแกได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่า แกเนี่ยอยากจะมีการผลักดันเยาวชนขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ให้ได้มากที่สุดอย่างน้อยก็ได้สัมผัสเกมระดับโลกนะครับเพื่อ นำเอาประสบการณ์เหล่านี้ มาใช้ในการพัฒนาวอลเลย์บอลในอาเซียนคือต้องไปควบคู่กันอาเซียนต่อยอดไปเอเชียเอเชียกระโดดไปสู่ระดับโลกอะไรทำนองนี้ครับคุณผู้ชม แน่นอนนะครับกลุ่มผู้เล่นที่เป็นดาวรุ่งที่ติดมาใน list รายชื่อตรงนี้ก็น่าสนใจนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของรลพรที่เข้ามาใน list นี้นะครับวลิศลาศรีทาเลิศวารุณีนะครับ หรืออีกหลายๆคนที่เฮ้ย ก้ำกึ่งว่าจะขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ได้แบบเต็มตัวอะไรทำนองนี้นะครับคุณผู้ชม แต่ก็ยังมีกระแสเสียงแตกเหมือนกันเพราะว่าถ้าหากจะดันดาวรุ่งจริงๆเนี่ย หลายคนที่ทำผลงานได้ดีในการแข่งขันไทยแลนด์ลีกปีนี้ก็ ไม่ติดในลิสต์รายชื่อนี้เช่นกันอย่างรายชื่อที่ถูกพูดถึงมากที่สุดก็คือในส่วนของบีมกาญจนาที่ก็หลุดไปจากรายชื่อนะครับหรือแม้กระทั่ง ใบเตยณัฐิมานะครับที่แม้ว่าจะได้ไปเล่นที่ลีกของเวียดนามกลับมาเล่นไทยแลนด์ลีกแต่ก็ไม่ได้อยู่ในลิสต์รายชื่อชุดนี้เช่นกันรวมไปถึงแก้วกัลยาด้วยนะครับคุณผู้ชมแต่ทุกอย่างนานาจิตตังครับอยู่ที่ตัวโค้ชนะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ย มันเป็นยุคสมัยของโค้ชยา แล้วต้องยอมรับว่าแฟนกีฬาวอลเลย์บอลณชั่วโมงนี้คาดหวังมากกับทีมวอลเลย์บอลหญิงนะครับเพื่อที่อยากจะให้ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยเนี่ยไปสู่ในพื้นที่ที่ยังไม่เคยไปมาก่อนคือการไปโอลิมปิกต้องยอมรับว่าหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญคือการที่โค้ชด่วนเนี่ย ประกาศขอพักคุมทีม1ปีอันนี้เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญเลยเพราะว่า ปีนี้มันเหมือนเป็นการประกาศผลงานทั้งหมดนะครับได้ไปหรือไม่ได้ไปมันเป็นปีที่ก้ำกึ่งเป็นปีที่กดดันเป็นปีที่พร้อมจะเป็นทั้งปีทองเป็นปีที่พร้อมจะเป็นทั้งปีที่มันไม่เป็นปีทองอ่ะปีที่ไม่ประสบความสำเร็จได้เลยอ่ะ ซึ่งอันนี้แหละเป็นเหมือนจุดหักมุมหักเหสำคัญแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยของเรายังไงก็ต้องก้าวต่อไปนะครับด้วยทรัพยากรที่มีนะตอนนี้แต่มันก็มีประเด็นหนึ่งที่ผมเห็นในโลกโซเชียลที่มีการพูดถึงกันเยอะมากๆเลยทีเดียวก็คือ เรื่องของนักกีฬาที่ ยังคงมีส่วนสูงที่เป็นรองในยามที่ต้องออกไปแข่งขันในระดับโลกอันนี้เป็นเรื่องที่ผมพูดเลยนะว่า จริงๆอ่ะบ้านเราอ่ะความสูงเฉลี่ยก็ไม่ได้สูงเท่าไหร่นะอันนี้พูดแบบตรงไปตรงมาแล้วถ้าจะหานักกีฬาสูงๆเนี่ย มันอาจต้องใช้เวลาในการปั้นแล้วก็หาแล้วก็พัฒนานักกีฬาขึ้นมาเนาะคือจะปุ๊บปั๊บมีนักกีฬาที่อุดมไปด้วยความส่วนสูง180 190 กว่าเนี่ย มันคงจะใช้เวลาประมาณ 2-3 ปีไม่ได้ครับมันต้องพัฒนาอีกหลายปีแต่ด้วยศักยภาพด้วยทักษะด้วยระบบตอนนี้ผมว่า เราแข่งระดับโลกได้แต่เรื่องของส่วนสูงต้องรอไปก่อนครับ <laughs> ต้องรอในแง่ของการพัฒนาอาจจะมีแหละนะครับแต่ก็ยังไม่ได้เข้ามาในลิสต์ตัวหลักอย่างเต็มตัวนะครับแต่สิ่งที่ผมว่าเป็นจุดขายและจุดเด่นสำคัญของทีมวอลเลย์บอลหญิงชุดนี้ที่มีการประกาศรายชื่อออกมาชุดแรกที่จะเขย่าการแข่งขันเนชั่นลีกเนี่ยสำหรับมุมผมมองว่าเป็นในแง่ของประสบการณ์นะครับเป็นในแง่ของระบบทีมนะครับนักกีฬาหลายคนเล่นกันมาต่อเนื่องยาวนานหลายปีเรื่องทีมเวิร์กถือว่าน่าจะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรประกอบกับนะครับในปีนี้เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนตั้งแต่ปลายปี 2023 ที่ผ่านมานักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราได้แสดงความเป็นมืออาชีพนะครับได้แสดงจุดแข็งสุดแกร่งของตัวเองออกมาก็คือการออกไปทะเยอทะยานหาความท้าทายในลีกต่างประเทศมากยิ่งขึ้นได้ค่าเหนื่อยที่สมน้ำสมเนื้อมากยิ่งขึ้นได้ทัศนคติมุมมองการเป็นนักกีฬา ในต่างประเทศผมว่าได้แน่การไปเล่นญี่ปุ่นนะได้ชัวร์ๆนะครับเรื่องระบบเรื่องอะไรต่างๆหรือการไปเล่นที่เกาหลีเองก็ได้แน่ๆอันนี้พร้อมแบบสุดๆละอันนี้จะเป็นข้อหนึ่งที่ อาจจะทำให้นะครับทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราในปี 2024 มีพัฒนาการที่เคลื่อนที่มากยิ่งขึ้นและประสบการณ์นะครับรวมไปถึงนะครับ เรียกว่าเป็นตัวอย่างที่ดีแบบนี้เนี่ยมันก็ย่อมสะท้อนไปถึงบรรดาน้องๆวอลเลย์บอลไทยนะครับที่พอได้มาเล่นกับรุ่นพี่ได้สัมผัสได้มีการแลกเปลี่ยนได้มีการพูดคุยกันเนี่ยมันก็จะเป็นการส่งผ่านแล้วก็ต่อยอด แนวคิดทัศนคติในเชิงบวกถึงซึ่งกันและกันนะครับซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นเวที่ทางสมาคมที่โค้ชออสเคยพูดไว้อย่างชัดเจนว่า คุณค่าและของนักกีฬาแต่ละคนเนี่ยมันคือการพัฒนาและต่อยอดการได้ออกไปเล่นต่างแดนกลับมาช่วยทีมชาติมาแชร์ให้น้องๆเห็นเนี่ยมันก็จะค่อยๆส่งต่อเรื่องราวดีๆแบบนี้ต่อไปอันเนี้ยผมถือว่าเป็นจุดแข็งและถือว่าเป็นไทยเวสำคัญนะครับแล้วก็ทำแบบเราทำแบบนี้มาโดยตลอดนะ ซึ่งนะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วกันนะครับพูดแบบนี้มันอาจจะไม่ได้แบบโหบุ้มบ้ามบาลังก้ายังไม่ได้ไปโอลิมปิกอะไรเงี้ยก็ยังเป็นจุดด้อยของเราอยู่ที่ถูกแซวถูกอำแต่ผมพูดเลยว่า ทุกอย่างมันต้องใช้เวลานะครับมันไม่ได้ปุ๊บปั๊บกดรีโมทแล้วไปได้เลยมันต้องค่อยๆพัฒนาไปเป็น step step สำหรับผมโอเคนะกับการเริ่มต้นแบบนี้นะครับแล้วค่อยๆดูค่อยๆดูพัฒนาการอยู่ในโลกของความจริงผมว่าน่าจะชัดเจนมากที่สุดแล้วเราก็จะได้เห็น สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตสำหรับมุมผมนะครับผมวิเคราะห์แบบนี้ผมว่าปีนี้จะเป็นปีทองของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยนะครับ ถ้าไม่ใช่ปีทองก็คงไม่ได้เสียหายหนักถึงขั้นแบบ โบยับเยิน3โบอะไรทำนองนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้น เพราะว่า มันเปลี่ยนระบบใหม่ทั้งหมดมันเปลี่ยนในแง่ของการทำทีมทั้งหมดอาจจะคาดหวังได้เช่นกันแต่อย่าคาดหวังเยอะเดี๋ยวเสียใจเยอะนะครับแต่ให้มองดูแล้วก็เชียร์วอลเลย์บอลแบบมีความสุขดีกว่าพอผมบอกเลยว่าผมทำกีฬาหลายประเภทนะครับต้องยอมรับว่าหนึ่งใน กีฬาประเภทกีฬาที่ทำให้คนไทยมีความสุขณเวลานี้ก็คือวอลเลย์บอลที่ อย่างน้อยก็ขึ้นไปแตะในเวทีระดับโลกให้คนไทยได้สามารถพูดได้ว่าเฮ้ยนักกีฬาฉันก็ระดับโลกนะครับเพราะว่าหลายคนก็มีการแซวกันอ้างกันอยู่ว่าเฮ้ยไปดูยังไงนะครับนักกีฬาติดระดับโลกนะครับก็เดี๋ยวนี้นะครับในอินเทอร์เน็ตก็มีข้อมูลที่เขารายงานข้อมูลนักกีฬาอยู่แล้วนะครับคนไหนที่มีการันตีว่า top 100อะไรเงี้ยนั่นแหละครับนักกีฬาระดับโลกอย่างแท้จริงนั่นเองนะครับและนี่ก็คืออัปเดตนะครับของสถานการณ์ 25 นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงเสาหลักประจำปี 2024 อย่างเป็นทางการนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไร กับประเด็นวิเคราะห์ในคลิปคอนเทนต์นี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับและก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ